คนที่มีพฤติกรรมของการไปล่วงละเมิดหรือว่าคุกคามทางเพศบุคคลอื่นเนี่ย หลายๆเคสเลยค่ะเป็นเคสที่กระทำซ้ำการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยหลายๆครั้งส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่เกิดในที่ระโหฐานใช่ไหมคะก็คือไม่ได้มีคนอื่นรับรู้เพราะฉะนั้นในการพิสูจน์มันอาจจะยากนะคะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ถูกกระทำเนี่ยเขาก้าวออกมาเพื่อที่จะบอกเนี่ย เราต้องให้น้ำหนักกับตรงนั้นเพราะว่ากว่าที่คนที่ถูกกระทำแล้วจะออกมาบอกว่าฉันเนี่ยถูกล่วงละเมิดฉันถูกคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข่มขืนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำหนักกับผู้เสียหายทีนี้พอมันพิสูจน์ยากเนื่องจากมันเกิดในที่ที่อาจจะไม่ได้มีพยานบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเอาผิดในทางกฎหมายก็อาจจะยากแต่ว่าการเอาผิดในทางสังคมอะค่ะการรับผิดชอบทางสังคมมันควรจะเกิดการที่คนคนหนึ่งกระทำความผิดในเรื่องเพศแบบเนี้ยแล้วเขาไม่ได้รับผลที่สมควรได้รับเนี่ยมันทำให้เขาย่ามใจแล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะกระทำซ้ำอะค่ะ